ชีวิตนี้สรรพสิ่งรอบตัวเราล้วนอยู่ในกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่หยุดหย่อน กระแสแห่งไตรลักษณ์มิได้เป็นเพียงแนวคิดทางปรัชญา หากคือความจริงที่เราสัมผัสได้ในทุกขณะจิตที่เราดำรงอยู่ พิจารณาถึงธรรมชาติอันประจักษ์แจ้งของอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้ ดุจดังสายน้ำที่ไหลไม่หยุดนิ่ง มิมีสิ่งใดคงอยู่สภาพเดิมแท้ได้ตลอดไป ดอกไม้แย้มบานในเช้าตรู่ย่อมร่วงโรยในยามเย็น วันวานที่ผ่านไปไม่หวนกลับคืน ความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของเราในวันนี้ก็มิได้คงอยู่เช่นเดิมในวันพรุ่ง เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ ความทุกข์ก็ย่อมเกิดขึ้น นี่คือธรรมชาติของทุกขัง คือความไม่คงทนอยู่ในสภาพเดิม ความสุขที่เราโหยหามิอาจยั่งยืนได้ชั่วนิรันดร์ เพราะเมื่อสิ่งอันเป็นที่รักพลัดพรากจากไป ความพลัดพรากนั้นย่อมนำมาซึ่งความเศร้าโศก ความปรารถนาที่ไม่สมหวังก็เป็นทุกข์ และเมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้งเราจะพบว่าแม้แต่ตัวเราเองก็มิได้เป็นสิ่งคงที่ตายตัว หากเป็นเพียงการรวมกันของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หรือขันธ์ห้า ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา นี่คืออนัตตา มิมีตัวตนที่เที่ยงแท้ให้ยึดครอง มิมีสิ่งใดเป็นของของเราอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจกระแสแห่งไตรลักษณ์นี้อย่างถ่องแท้ เราย่อมคลายความยึดมั่นถือมั่นลงได้ จิตใจก็จะเบาสบาย ไม่แบกรับภาระแห่งความคาดหวัง หรือความกลัวการสูญเสียอีกต่อไป เราจะพบกับความสงบที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิต จงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานกับทุกสิ่งที่ปรากฏและดับไปในกระแสแห่งความเป็นจริงนี้
ญาติโยมทั้งหลาย หลายครั้งที่เราพยายามทำความเข้าใจโลกภายนอก โลกที่กว้างใหญ่ เต็มไปด้วยผู้คน เหตุการณ์ และความเปลี่ยนแปลงไม่รู้จบ เราเฝ้าค้นหาคำตอบว่า โลกเป็นเช่นไร เหตุใดจึงเกิดสิ่งนี้ขึ้น เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น แต่ในความพยายามเหล่านั้น เราเคยหยุดถามตัวเองหรือไม่ว่า ก่อนจะเข้าใจโลก เราได้เข้าใจใจของตัวเราเองแล้วหรือยัง การเข้าใจใจตัวเองนั้น คือการรู้จักธรรมชาติของความคิด อารมณ์ ความรู้สึกของเราว่ามันเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอย่างไร เหมือนกระแสน้ำที่ไหลผ่าน รู้จักว่าอะไรทำให้ใจสงบ อะไรทำให้ใจวุ่นวาย ลองนึกถึงเวลาที่เราเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ที่ไม่เป็นไปดังหวัง สมมุติว่าฝนตกหนักในวันที่เราวางแผนจะออกไปเที่ยว ความรู้สึกหงุดหงิดไม่พอใจเกิดขึ้นในใจ เราอาจจะบ่นว่าโลกไม่เป็นใจ แต่แท้จริงแล้ว โลกก็ยังคงทำหน้าที่ของมัน คือนำพาฝนลงมา ใจของเราต่างหากที่กำลังตีความและปรุงแต่งความรู้สึกนั้นขึ้นมา หากเราเข้าใจว่าความหงุดหงิดนั้นเกิดจากความคาดหวังของเราเองมิได้มาจากฝนโดยตรง เราจะเริ่มเห็นความจริงว่า ใจของเราเป็นผู้สร้างปฏิกิริยาเหล่านั้น เมื่อใดที่เราเข้าใจถึงกลไกภายในใจของเรา ว่าใจปรุงแต่งสิ่งต่างๆขึ้นมาอย่างไร มองโลกผ่านแว่นตาใด เราจะเริ่มมองโลกภายนอกด้วยความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เราจะเห็นว่าโลกเป็นเช่นนั้นเอง และใจของเราต่างหากที่เลือกจะตอบสนองต่อโลกในรูปแบบต่างๆ ดังนั้นการเดินทางที่สำคัญที่สุดจึงมิใช่การออกไปสำรวจโลกภายนอกที่กว้างใหญ่ไพศาล แต่เป็นการหันกลับเข้ามาสำรวจโลกภายในใจของเราเอง เพราะเมื่อใจสงบ เมื่อใจเข้าใจตนเอง โลกภายนอกก็จะปรากฏแก่เราในความจริงที่งดงามและเข้าใจได้ในที่สุด
ชีวิตประจำวันของเราดำรงอยู่ด้วยการกระทำนับร้อยนับพัน ตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับไปอีกครั้ง เราอาจเคยคิดว่าการปฏิบัติธรรมนั้นต้องแสวงหาในสถานที่อันสงบ หรือด้วยพิธีกรรมที่เคร่งครัด แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะอันเป็นแก่นแท้แห่งความเข้าใจ และการหลุดพ้นนั้น อาจอยู่ใกล้ตัวเรายิ่งกว่าที่เราคิดนัก ธรรมะมิได้ดำรงอยู่ในเพียงแค่การนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์ หากแต่ธรรมะปรากฏขึ้นได้ในทุกขณะจิต ทุกอิริยาบถ ทุกคำพูด และทุกการกระทำของเรา เพียงแค่เรากระทำสิ่งเหล่านั้นด้วยความตั้งใจ การกระทำที่ตั้งใจนี้เอง คือการปฏิบัติธรรมในทุกวัน ลองพิจารณาการดื่มน้ำสักแก้ว หากเราดื่มไปโดยไร้สติ เพียงเพื่อดับกระหายไปพลาง ทำอย่างรีบร้อน จิตใจยังคงฟุ้งซ่าน ย่อมต่างจากการดื่มน้ำด้วยความตั้งใจ สัมผัสถึงความเย็นเชื่อนใจ รสชาติอันบริสุทธิ์ รสชาติอันบริสุทธิ์ รับรู้ถึงประโยชน์ที่น้ำมอบให้แก่ร่างกาย เมื่อนั้น การดื่มน้ำมิใช่เพียงการกระทำทางกายภาพ แต่การฝึกฝนสติ การอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง เช่นเดียวกัน การทำงาน การพูดจา การช่วยเหลือผู้อื่น หากกระทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ ด้วยความเมตตา ด้วยความเพียรพยายาม ด้วยความใส่ใจเต็มเปี่ยม ทุกการเคลื่อนไหว ทุกคำพูด ย่อมกลายเป็นการปฏิบัติธรรมไปในตัว เรากำลังบ่มเพาะคุณงามความดี ฝึกฝนสติปัญญา ความอดทน และความเข้าใจให้งอกงามในจิตใจของเรา การกระทำที่ตั้งใจนี้เอง คือการสร้างบุญ สร้างบารมี ให้เกิดขึ้นกับตนเองและโลกใบนี้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยเพียงใด ดังนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงตระหนักว่า ธรรมะมิได้แยกจากชีวิตประจำวันของเราเลย เพียงแค่เรานำความตั้งใจมาสู่ทุกสิ่งที่เรากระทำจงเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานในทุกย่างก้าวของชีวิต เมื่อนั้นชีวิตทั้งชีวิตของเราจะกลายเป็นการปฏิบัติธรรมอันสมบูรณ์แบบ ในห้วงชีวิตที่เต็มไปด้วยทางแยกและความไม่แน่นอน สรรพสัตว์ทั้งหลายต่างแสวงหาเครื่องยึดเหนี่ยว เพื่อนำพาตนให้ผ่านพ้นอุปสรรค บางครั้งเราอาจเฝ้ารอคอยคำตอบจากภายนอก จากผู้อื่น หรือจากกระแสสังคม จนหลงลืมไปว่า เข็มทิศที่เที่ยงตรงที่สุด แท้จริงแล้วนั้น สถิตอยู่ภายในตัวเราเอง เข็มทิศที่กล่าวถึงนี้ คือ การเห็นแจ้งภายใน มันไม่ใช่เพียงแค่ความรู้ที่ได้จากการอ่านตำรา หรือการฟังจากผู้อื่น หากแต่การตระหนักรู้ถึงธรรมชาติของสรรพสิ่ง ความเป็นไปของเหตุและผล การเข้าใจในกาย ใจ และสภาวะรอบตัวอย่างถ่องแท้ เมื่อใดที่เรามีปัญญาหยั่งรู้ สติสัมปชัญญะ เบิกบาน เราย่อมสามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งใดควรทำ สิ่งใดควรงดเว้น สิ่งใดนำมาซึ่งความสุขสงบ และสิ่งใดนำมาซึ่งความทุกข์ระทม ลองนึกภาพถึงนักเดินทางผู้หนึ่งที่หลงทางอยู่ในป่าลึก แม้แผนที่ที่พกติดตัวมาจะขาดหายไป หรือสภาพอากาศไม่อำนวยให้มองเห็นดาวนำทาง แต่หากเขามีการเห็นแจ้งภายใน ถึงทิศทางของดวงอาทิตย์ การสังเกตธรรมชาติรอบตัว หรือแม้กระทั่งความเชื่อมั่นในสัญชาตญาณที่สั่งสมมา เขาย่อมสามารถค้นพบเส้นทางออกได้ ด้วยใจที่ไม่หวั่นไหว ในทำนองเดียวกัน การเห็นแจ้งภายใน ช่วยให้เรามองเห็นเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิต ไม่ใช่เพียงแค่เป้าหมายที่สังคมกำหนด แต่มันคือการเข้าใจว่าสันติสุขที่แท้จริงนั้น ได้ไม่อยู่ที่การครอบครองสิ่งของภายนอก แต่อยู่ที่การวางใจเป็นกลาง การปล่อยวาง และการกระทำที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเมตตาธรรม ดังนั้นขอให้เราจงหมั่นเพียรฝึกฝนจิตใจให้มีสติปัญญา เพื่อบ่มเพาะการเห็นแจ้งภายในให้แข็งแกร่ง ประดุจเข็มทิศอันศักดิ์สิทธิ์ที่จะนำทางเราไปสู่หนทางแห่งความผาสุก ความสงบ และความพ้นทุกข์ในทุกย่างก้าวของชีวิต มนุษย์ทุกผู้คนไม่ว่าอยู่ณภพภูมิใด ล้วนปรารถนาความสุขและหลีกเลี่ยงความทุกข์ คำถามที่สำคัญยิ่งที่พึงใคร่ครวญคือ แก่นแท้แห่งการพ้นทุกข์นั้นคือสิ่งใด หลายคนอาจคิดว่าคือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอก การได้มาซึ่งสิ่งที่ปรารถนา หรือการหลีกหนีจากปัญหาต่างๆ แต่แก่นแท้แห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริงมิได้อยู่ที่การพยายามจัดสรรโลกภายนอกให้เป็นดั่งใจปรารถนา หรือการวิ่งหนีจากสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ หากแต่เป็นการหยั่งรู้ถึงธรรมชาติของสรรพสิ่ง และการฝึกฝนจิตให้ปล่อยวางจากการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านั้น ลองพิจารณาดูดอกไม้งาม ที่แม้จะเบ่งบานสดใสเพียงใด เมื่อถึงเวลาของมันยอมร่วงโรยไปตามวัฏจักร ก้อนเมฆที่ลอยเลื่อนอยู่บนท้องฟ้ายอมเปลี่ยนรูปร่างไปไม่หยุดนิ่ง หรือแม้แต่ร่างกายของเราเองก็ล้วนมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะจิต หากใจเรายึดมั่นถือมั่นว่าดอกไม้ต้องบานอยู่เช่นนั้นตลอดไป หรือรูปร่างสังขารต้องคงที่ไม่แปรเปลี่ยน เมื่อสิ่งเหล่านั้นเป็นไปตามธรรมชาติ ย่อมเกิดความผิดหวัง ความเสียใจ ความทุกข์ใจติดตามมา ความทุกข์จึงมิได้อยู่ที่ตัวสิ่งนั้นๆ แต่อยู่ที่ใจเราที่เข้าไปปรุงแต่ง ยึดถือให้เป็นของเรา ให้เป็นอย่างที่เราต้องการ การเข้าไปยึดมั่นคือบ่อเกิดแห่งความเศร้าหมอง เมื่อใดที่เราเข้าใจและยอมรับในความเป็นจริงของอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร เมื่อนั้นจิตใจย่อมคลายจากแรงบีบคั้น ดังนั้นแก่นแท้แห่งการพ้นทุกข์ คือการฝึกฝนจิตให้รู้เท่าทันอารมณ์ ความคิด และการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ เหล่านั้น เมื่อใจเป็นอิสระจากการผูกพัน ไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งใดในชีวิต ความสงบเย็นและเบิกบานย่อมปรากฏขึ้นในใจเสมอ นี่คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
ชีวิตในปัจจุบันดูเหมือนจะเต็มไปด้วยกระแสแห่งความเร่งรีบ และความวุ่นวายไม่หยุดหย่อน หลายท่านอาจรู้สึกว่าความสงบนั้นช่างหายากยิ่งนัก จนบางครั้งเราอาจเผลอคิดไปว่า ความสงบจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อสิ่งรอบตัวเรานิ่งสงบ ปราศจากความปั่นป่วนโดยสิ้นเชิง แต่แท้จริงแล้ว ความสงบนั้นสถิตอยู่ที่ใดกัน ความสงบที่แท้จริงนั้นมิได้หมายถึงการที่โลกภายนอกปราศจากความวุ่นวาย หากแต่หมายถึงภาวะภายในของจิตที่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคง ท่ามกลางกระแสแห่งความผันผวนนั้น ลองพิจารณาดูต้นไม้ใหญ่ที่ยืนหยัดต้านทานแรงลมพายุพัดกระหน่ำ กิ่งก้านอาจแกว่งไกวไปมาตามแรงลม แต่ลำต้นและรากแก้วของมันยังคงอย่างลึกมั่นคงอยู่กับที่ เช่นเดียวกับจิตของเราที่สามารถฝึกฝนให้เป็นหลัก ให้เป็นแก่นแท้ได้ แม้จะเผชิญกับเหตุการณ์ภายนอกที่ปั่นป่วนเพียงใดก็ตาม การค้นพบความสงบในความวุ่นวาย จึงไม่ใช่การหลีกหนี แต่คือการเผชิญหน้ากับความวุ่นวายนั้นด้วยสติ ด้วยการเฝ้ามองอย่างไม่ตัดสิน ไม่ปรุงแต่ง ให้ความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไปในความว่าง ความสงบจะค่อยๆ ปรากฏขึ้นในใจ ประหนึ่งน้ำใสที่ปรากฏขึ้นเมื่อตะกอนในแก้วน้ำตกตะกอนลง แท้จริงแล้ว ความสงบนั้นมิได้อยู่ไกลออกไป หากแต่สถิตอยู่ในตัวเราทุกคน เพียงเราหันกลับมาสำรวจภายใน ดำรงอยู่ด้วยสติ ความสงบก็จะเบ่งบานในทุกขณะ แม้ในความวุ่นวายที่สุดแห่งชีวิต
ชีวิตของเราแต่ละคนล้วนแสวงหาซึ่งอิสรภาพ บางคนปรารถนาอิสระจากพันธนาการทางกาย บางคนปรารถนาอิสระจากหน้าที่การงาน แต่มีอิสรภาพอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งลึกซึ้งและเป็นสากลกว่านั้น นั่นคืออิสรภาพที่แท้จริงจากความทุกข์ทั้งปวง บ่อยครั้งเรายึดมั่นในตัวตนของเราเหลือเกิน เราคิดว่าเราคือสิ่งนี้ คือร่างกายนี้ คือความคิดนี้ คืออารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้ และเมื่อใดที่เรายึดติดว่ามีตัวตนนี้อยู่จริง มีฉัน มีของฉัน เราก็ย่อมทุกข์เมื่อสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมันไม่ได้ดั่งใจ เมื่อมันเจ็บป่วย หรือเมื่อมันต้องพรากจากไป แต่หากเราพิจารณาให้ลึกซึ้ง เหมือนเปลวเทียนที่ลุกโชติ เปลวไฟที่เราเห็นนั้นมิได้คงอยู่เป็นดวงเดิมแม้สักวินาที มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไปตลอดเวลา สิ่งที่เรารับรู้ว่าเป็นเปลวไฟมิใช่ตัวตนอันเป็นแก่นแท้ แต่เป็นการรวมกันของปัจจัยต่างๆ เช่น เชื้อเพลิง อากาศ และความร้อน เมื่อปัจจัยเหล่านั้นเปลี่ยนไป เปลวไฟก็เปลี่ยนไป ชีวิตของเราก็เช่นกัน ร่างกาย ความรู้สึก ความทรงจำ ความคิด และจิตวิญญาณ ล้วนเป็นสิ่งที่ประกอบรวมกัน ชั่วคราว และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่มั่นคงถาวร ไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อใดที่เราเห็นความจริงว่าทุกสรรพสิ่งล้วนว่างเปล่าจากตัวตน เป็นเพียงการปรุงแต่งของเหตุปัจจัย เมื่อนั้นจิตใจของเราก็จะคลายออกจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งปวง เราจะไม่แบกภาระของตัวตนที่ไม่จริงอีกต่อไป ความเข้าใจนี้เองคือหนทางนำไปสู่อิสระที่แท้จริง อิสระจากความกลัว อิสระจากความกังวล และอิสระจากความทุกข์ ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาไตร่ตรองถึงความจริงอันประเสริฐนี้ การเห็นแจ้งซึ่งความจริงที่ปราศจากตัวตนมิใช่การทำให้ชีวิตไร้ค่า แต่เป็นการปลดปล่อยชีวิตให้เป็นอิสระจากความทุกข์ เป็นการค้นพบสันติสุขที่แท้จริง ซึ่งอยู่เหนือทุกการปรุงแต่งทั้งปวง ชีวิตของเรามักแบกอะไรไว้มากมาย ทั้งความหวัง ความปรารถนา ความสำเร็จ ความผิดหวัง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นห่วงโซ่ที่ถักทอขึ้นจากใจที่ยึดมั่น ลองพิจารณาหยดน้ำในลำธาร มันไม่เคยยึดติดกับก้อนกรวดที่มันไหลผ่าน ไม่ยึดมั่นในรูปทรงของตัวมันเอง เมื่อระเหยเป็นไอ หรือยามจับตัวเป็นเกล็ดน้ำแข็ง มันเพียงแต่ไหลไป แปรเปลี่ยนไปตามธรรมชาติของมันอย่างอิสระ ใจของเราก็เช่นกัน เมื่อเรายึดมั่นในความสุข ความสำเร็จ หรือแม้กระทั่งความทุกข์ เราจึงต้องทนแบกรับภาระที่หนักอึ้ง ความกลัวที่จะสูญเสีย ความผิดหวังเมื่อไม่เป็นไปตามที่ปรารถนา สิ่งเหล่านี้ล้วนเกิดจากการยึดมั่น ถือมั่นในตัวตน ในสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเรา ความจริงแห่งการไม่ยึดมั่นมิได้หมายถึงการไม่รัก ไม่ผูกพัน หรือไม่ใส่ใจ หากแต่การเข้าใจธรรมชาติของสรรพสิ่ง ว่าล้วนเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแท้จริง การไม่ยึดมั่น คือการที่เราใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ แต่พร้อมที่จะปล่อยวางเมื่อถึงเวลา มันคือการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ปล่อยวางความคาดหวัง และดำรงอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างมีสติ ปล่อยให้ความคิด อารมณ์ ไหลผ่านไป โดยไม่เข้าไปเกาะเกี่ยว เมื่อเราเข้าใจและน้อมนำความจริงแห่งการไม่ยึดมั่นมาสู่การปฏิบัติ เราจะพบว่าภาระในใจเบาบางลงอย่างน่าอัศจรรย์ ความกังวลลดน้อยลง ความสงบเกิดขึ้นแทนที่ การไม่ยึดมั่นจึงเป็นหนทางสู่ความเบาสบายใจ เป็นอิสระจากพันธนาการของความอยากและการปรุงแต่งทั้งปวง เมื่อใจว่างจากสิ่งยึดโยง เราจะพบความสงบที่แท้จริงในทุกย่างก้าวของชีวิต และเห็นแจ้งในธรรมชาติอันบริสุทธิ์ของจิต
ชีวิตของเราทุกคนล้วนแสวงหาสันติสุขมิใช่หรือ ความสงบภายใน ความปรองดองภายนอก คือปรารถนาอันเป็นสากล แต่หนทางอันใดเล่าที่จะนำพาเราไปสู่จุดนั้นได้อย่างแท้จริง ยั่งยืนไม่ใช่เพียงสันติสุขส่วนตน หากยังเป็นสันติสุขที่เราสามารถแบ่งปันร่วมกันได้กับผู้อื่น เมตตาคือคำตอบนั้น เมตตาไม่ใช่เพียงความเห็นอกเห็นใจอย่างผิวเผิน หากคือจิตที่ปรารถนาดีอย่างบริสุทธิ์ต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง โดยไม่มีเงื่อนไข เปรียบดังรากแก้วที่หยั่งลึกเป็นรากฐานอันมั่นคงของต้นไม้แห่งความสงบสุข เมื่อใดที่เราบ่มเพาะเมตตาในใจตน เมื่อนั้นความหงุดหงิด โกรธเคือง หรือความไม่พอใจผู้อื่น ย่อมลดทอนลง เราจะมองเห็นเพื่อนมนุษย์ด้วยสายตาที่เปิดกว้างและเข้าใจยิ่งขึ้น
ลองนึกภาพดูว่า หากเราเผชิญหน้ากับความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน แทนที่จะตอบโต้ด้วยอารมณ์ เรากลับเลือกที่จะแผ่เมตตาให้กับอีกฝ่าย ขอให้เขาพ้นจากทุกข์ ขอให้เขามีความสุข การกระทำเช่นนี้มิได้หมายถึงการยอมแพ้ หากคือการเลือกที่จะวางอารมณ์ร้อนลง เปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจได้งอกงามขึ้นในจิตใจของเราเอง และเมื่อใจเราสงบเย็น โอกาสที่ความขัดแย้งภายนอกจะคลี่คลาย หรืออย่างน้อยที่สุดก็ไม่ลุกลามใหญ่โต ย่อมมีมากขึ้น ความสงบจากภายในนี้เองที่จะแผ่ขยายออกไปสู่ความสัมพันธ์ สู่ครอบครัว สู่ชุมชน และสู่โลกใบใหญ่ เมตตาจึงเป็นมากกว่าแค่ความรู้สึกดีๆ หากเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเชื่อมโยงดวงใจ พลังที่สร้างสรรค์สันติสุข ไม่ใช่แค่สันติสุขส่วนตน แต่เป็นสันติสุขที่เราสร้างและแบ่งปันร่วมกันได้ อันเป็นรากฐานสู่โลกที่สงบเย็นอย่างแท้จริง ในโลกนี้ทุกสรรพสิ่งเมื่อมีแสงย่อมเกิดเงา เงาคอยติดตามเราไปในทุกหนแห่ง บางครั้งยาว บางครั้งสั้น บางครั้งจางหายไปเมื่อแสงสว่างกลืนกิน แต่เราเคยไตร่ตรองหรือไม่ว่า แล้วเงาของใจเล่าคือสิ่งใด เงาของใจมิใช่เงาที่ปรากฏด้วยกายภาพ หากเป็นเงาที่ซ่อนเร้นอยู่ในห้วงคิด ความรู้สึกและอารมณ์ของเรา เงาเหล่านี้คือความกังวลที่เกาะกิน ความกลัวที่ฉุดรั้ง ความโกรธที่เผาผลาญ ความทะยานอยากที่ไม่สิ้นสุด และความทุกข์ระทมที่เรายึดถือเอาไว้ เปรียบดังเช่นเมื่อแสงแดดส่องกระทบต้นไม้ เงาของต้นไม้ย่อมทอดลงบนพื้นดินฉันใด เมื่อจิตของเรากระทบกับอารมณ์หรือเหตุการณ์ภายนอก หากปราศจากสติและปัญญา เงาแห่งความเศร้าหมองย่อมฉายทับลงบนความผ่องใสของใจฉันนั้น ลองพิจารณาดู เหตุการณ์เดียวกัน คนสองคนอาจมีประสบการณ์ที่ต่างกันสิ้นเชิง คนหนึ่งอาจแบกรับความทุกโศกไว้เป็นเงาตามติด ขณะที่อีกคนกลับมองเห็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต นี่มิใช่เพราะเหตุการณ์นั้นต่างกัน แต่เป็นเพราะใจที่รับรู้และตอบสนองต่างกันต่างหาก เงาของใจจึงเป็นสิ่งที่ใจเราเองสร้างขึ้น จากความยึดติด จากการปรุงแต่ง และจากความหลง วิธีเดียวที่จะทำให้เงาจางหายไปมิใช่การวิ่งหนีหรือการปฏิเสธเงา แต่คือการหันกลับมามองเงาตรงๆ ด้วยแสงแห่งสติและปัญญา เมื่อใดที่เราเข้าใจธรรมชาติของเงา ว่ามันมิใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา แต่มันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้น ชั่วคราว และจะดับไป เมื่อนั้นแสงสว่างจากภายในจะส่องเข้ามา และเงาแห่งความมืดมิดในใจก็จะค่อยๆจางหายไป เหลือไว้เพียงความบริสุทธิ์ผ่องใส และความสงบที่แท้จริง
ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีคุณค่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อร่วมเดินทางแห่งปัญญาไปด้วยกัน ทุกการกดติดตามของคุณ คือกำลังใจให้เราสร้างสิ่งดีๆ ต่อไป ขอบคุณจากใจค่ะ